สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านรถ MC มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมก็วันนี้นะครับจะมาถ่ายคลิปรีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับกับเจ้า Yamaha Qbix คันนี้นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปนะครับผมตัว ABS เลยนะครับผมกุญแจรถก็จะเป็นกุญแจแบบ keyless นั่นเองนะครับผมใครที่กำลังคิดว่ากำลังจะหาซื้อรถให้แฟนผู้หญิงใช้เอาไว้สักหนึ่งคันนะครับผมอยากจะแนะนำจริงๆนะครับกับคันนี้เลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะในเรื่องของการเติมน้ำมันก็ดีนะครับหรือว่าในเรื่องการเก็บของใต้เบาะนะครับคันนี้ค่อนข้างที่จะตอบความต้องการนะครับของคุณผู้หญิงได้เยอะเลยนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถกันนะครับคันนี้นะครับรถก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับอ่าสภาพก็คือไม่มีรอยล้มชนนะครับทุกอย่างก็คือเดิมๆนะครับระบบเบรกตัวนี้จะเป็นระบบเบรกแบบ ABS นะครับเหมือนที่บอกตอนต้นคลิปเลยนะครับแล้วก็ไฟหน้ารุ่นนี้นะครับเห็นดวงเล็กๆแบบนี้นะครับเป็น แอล อี ดี นะให้ความสว่างแสงสีขาวแล้วก็ด้านข้างที่เห็นอยู่นะครับก็จะเป็นหลอดไฟหรี่นะครับเดี๋ยวอันนี้สตาร์ทเปิดไฟให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ บังโคลนหน้าสวยนะครับ แล้วก็ยางรถนะครับ ก็เป็นยางที่ติดมาจากทางโรงงานนะครับ ยังคงเป็นยางเดิมอยู่นะครับผมอ่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันที่ชุดสีด้านข้างของตัวรถคันนี้กันนะครับ ด้านนี้นะครับชุดสีด้านข้างนะครับ ยังคงสวยงามเหมือนเดิมนะครับอ่าไม่มีรอยอ่ารอยล้มรอยเฉือดเฉือนนะครับ ที่แบบเป็นรอยกระแทกกับขอบฟุตบาทอะไรอย่างนี้ใต้ท้องก็ยังไม่มีนะครับ ส่วนชุดสีด้านหลังฝั่งนี้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ รอยถลอก แทบจะยังไม่ค่อยมีนะครับผม ส่วนยางด้านหลังอ่ะมาดูดอกยางกันหน่อยนะครับ ดอกยางด้านหลังนะครับ ก็ยังคงเป็นลวดลายนะครับ ให้เห็นอยู่นะครับผมอ่ะฝาครอบกรองนะครับ ฝาครอบสายพานเดิมๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับ ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าน่ารักเลยนะครับ มีไฟท้ายไฟเบรกนะครับ ไฟเลี้ยวอย่างนี้นะครับ ท่อรถคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมๆนะครับ ไม่มีการผ่าหรือว่าตกแต่งนะครับ รถเป็นรถเดิมๆนะครับ อลองดูที่ชุดสีด้านหน้าฝั่งนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ มีติดตะขอแขวนกับข้าวมาให้แล้วนะครับ ปกติรุ่นนี้ไม่แน่ใจว่ามีมาให้ไหม ถ้ามีมันก็จะเป็นแบบพับนะครับ แต่นี้ก็จะแบบใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวกุญแจ keyless นะครับผมอ่ะก็เป็นกุญแจแบบรีโมทนะ ในช่องนี้ก็จะมีช่อง power outlet ให้นะครับ เอาไว้อ่าเขาเรียกว่าอะไรเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ กุญแจรถก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นกุญแจรีโมทนะ แล้วก็ มาดูหน้าไมล์รถคันนี้กันนะครับ หน้าไมล์รถคันนี้นะครับเพิ่งจะวิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลนะครับผม ไฟ เอ บี เอส ขึ้นปกตินะครับเดี๋ยวเวลาเราขี่ออกไปมันจะดับเองนะครับรถทุกคันเรามีการ test ในเรื่องของระบบ เอ บี เอส อยู่แล้วนะครับว่ามันจะต้องดับนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับอ่ะ สตาร์ทติดง่ายนะครับสตาร์ทมือทีเดียวติดเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีระบบ idling มาให้นะครับอันนี้ผมเปิดไว้อยู่นะเดี๋ยวปิดก่อนอ่า idling คืออะไรนะครับก็คือที่เวลาเราสตาร์ทเอ้ยเวลาเราขี่ไปครับแล้วเวลาเราจอดเงี้ยเครื่องยนต์มันดับนะครับแล้วเวลาเราบิดคันเร่งมันก็จะสตาร์ทเครื่องติดขึ้นมาให้ใหม่นั่นคือ idling นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราปล่อยให้เครื่องยนต์เขาเดินเบาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของระบบไฟกันนะครับผมอ่ะ ไฟหน้าติดนะครับอ่านี่นะครับหลอดไม่ขาดนะครับผมไฟหรี่อย่างที่บอกนะครับจะเป็นสีขาวนะครับทั้งสองข้างนะครับผม ไฟสูง ไฟต่ำไฟสูงนะครับโอเคติดนะครับทั้งหมดเลยนะครับผมคราวนี้มาเช็คไฟเลี้ยวกันอ่า หลอดไฟเลี้ยวข้างนี้ติดนะครับไม่ขาด ข้างนี้ก็เช่นเดียวกันหลอดไม่ขาดนะครับมาดูด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายฝั่งนี้ติดนะครับอ่ะมีไฟของไฟเบรกไฟไฟท้ายอ่ะไฟท้ายติดนะครับทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับติดปกติ ไฟเลี้ยวด้านนี้ก็ติดเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องนะครับเสียงเครื่องค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเดินเบาเงียบมากๆนะครับนี่ อันนี้เดี๋ยวให้ฟังเสียงตอนเดินเบาก่อนนะยังไม่บิดคันเร่งนะครับ เสียงนิ่มเลยนะครับผมเดี๋ยวลองบิดคันเร่งกันสักนิดหนึ่ง ไม่มีเสียงแปลกปลอมนะครับ แล้วก็ลองดูตอนบิดด้านบน คันเร่งไม่มีสะดุดเลยนะครับผมก็สามารถบิดติดมือได้ปกติ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ลืมตรวจใต้เบาะนะครับอ่ะมาดูใต้เบาะกันหน่อย ที่อย่างบอกเอ่อที่บอกไปนะครับก็คือรุ่นนี้นะครับผู้หญิงน่าจะชอบเพราะว่า U-Box เขาค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าใหญ่นะครับก็สามารถใส่หมวกเต็มใบได้หนึ่งใบแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆนะครับในการเก็บถุงแกงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถเอาเก็บใต้เบาะได้นะครับส่วนในการเติมน้ำมันนะครับก็ยังคงเติมตรงพื้นนะครับแต่มันมีการยกส่งขึ้นขึ้นมานะครับทำให้น้ำมันไม่ค่อยมาขังนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับนี่ โอเคเปิดเติมน้ำมันตรงนี้นะครับ คราวนี้นะครับในเรื่องของสภาพนะครับแล้วก็คะแนนชุดสีคันนี้นะครับในเรื่องของเครื่องยนต์อะไรพวกนี้นะครับผมตีรวมๆให้นะครับคันนี้ให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรถค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าพร้อมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวร้านดูแลนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยให้นะครับผมลูกค้าซื้อไปก็เพียงแค่เติมน้ำมันอย่างเดียวแล้วก็ขี่ใช้งานได้เลยนะครับส่วนเรื่องราคานะครับคันนี้นะครับเราเสนอขายนะครับผม อยู่ที่นะครับ สามหมื่นแแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ มันเป็นตัว Top ABS นะครับผม ราคานี้นะครับเรายังรวมจัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพนะครับปริมณฑลนะครับสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดก็ช่วยลดค่าจัดส่งให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ก่อนจัดส่งรถคันนี้ให้กับลูกค้า เราก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับผมลูกค้าซื้อไปไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะทางร้านเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็การรับประกันเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับให้นานถึง สามสิบ วันไม่จำกัดระยะทางนะครับรถลูกค้าซื้อไปสามารถ ใช้งานได้แบบสบายใจเลยนะครับ ทางร้านรับประกันเครื่องยนต์ให้อีกต่างหากนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ การรับประกันเกี่ยวกับเอกสารชุดโอนนะครับ ว่ารถลูกค้าซื้อไปจะต้องโอนได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์หากซื้อไปแล้วโอนไม่ได้นะครับ สามารถนำรถกลับมาคืนให้ได้เลยนะครับ ยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนที่ลูกค้าซื้อไปนะครับ แล้วก็ถ้าหากใครชอบคันนี้นะครับ สนใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์มือถือ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า แปด เก้า แปด สอง สี่ นะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์มือถือนี้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับทางร้านยังมีรถคันอื่นๆให้ลูกค้าได้เลือกซื้อนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี มอไซค์ ดอท คอม นะครับ ก็รถเรามีให้เลือกซื้ออยู่ประมาณ แปดสิบ กว่าคันนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้เพิ่มเติมที่หน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองได้ราคาดีนะครับ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ ไอ ดี Line แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ ไอ ดี Line นี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากเจ้า Yamaha Qbix คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งคันนะครับผมโอเคครับไงวันนี้ก็ขอฝากคลิปรถคันนี้ไว้นะครับผมขอบคุณครับ